ครับสวัสดีพ่อ เอฟ ซี เราอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องทรง ชาแนลครับ เอาวันนี้ ก็มีญาติโยมนะครับมาเรื่อยๆนะครับเนาะเอาชุดกลับไปก็มีชุดมาใหม่ก็มีเอา
ให้หลวงปู่ดูให้ทั่วน่ะนะดวงไม่ค่อยดีนั่นเด้อกระลุมน่ะนะ
เออ
บอกให้หลวงปู่ดูให้ดูหนัก ดูให้พอเฒ่ามึงน่ะ
เออ
ถ้าไม่เยอะก็มาหูกเลยนั่นลุมให้ปลาหากิน
อ้าว ครับหลังจากมาช่วงเช้านะครับหลวงปู่ก็เจิมรถนะครับเอาหนึ่งคันนะครับเนาะ ป้ายทะเบียนก็ตามที่ในคลิปเนาะห้าสี่ห้าเจ็ดนะครับเนาะ
มันไปฉีดยามันไม่ไข่ มันไปฉีดยามันไม่ไข่ขึ้นขึ้น หิวโยกขาปวดขาเนี่ย ร้อยสองร้อยยี่สิบแต่ยามากินผม หมอคลินิก ดีอยู่คืออยู่ โอ้เก่งไอ้ยนความเจ็บอยู่ มันไม่แพงเท่าไรนะ
ประชุม ประชุมอยู่พอดี เออ
ไปด้วยกัน
ว่าเลิกว่าเลิกประชุมเที่ยงไงก็เลยเอ๊ะไปยังเนาะเผื่อเผื่อยังอยู่
แต่ก็มีนายคือกัน
เลย ชวนไปหาไอ้นั่นชวนไปดู
พิมพ์
<laughs> ไป หาอยู่ไทยดูไอ้อุ๋งอิงมา
แต่ไม่ได้อยู่บนเดิมเมื่อบนดีแล้ว
ก็โนสุวรรณเมื่อคืนนี่
เพื่อนนี่เรามายึดไปแล้วมันลงไปขาย
นี่ โอ้ วิ่งไป
ถือว่าไม่ดีเลย
โอ้
นี่แหละมันเก็บเหมือนเราเราเนี่ยไป
วิ่งไปแป๊บเดียวมันว่ามันมันสามสิบกิโลเนาะวิ่งไปแป๊บเดียว
แกงน้ำนาง
เขาไปดงบังเขาไปเอ็นนั่นก็ถึงแล้ว
แกงน้ำนางอยู่เนี่ยไปเนี่ย ไปไปแกงน้ำนางมีแต่รถอ้อยวิ่ง ครับแกงน้ำนางก็ไป
นัดกันแล้วว่าจะมัด
รถอ้อยวิ่งแต่เกี้ยว
เมื่อวานจะมัดกราบหลวงปู่แต่ว่ามัน
คน
แต่ว่ามาไม่ทันมาถึงนั่นทุ่มหนึ่งทุ่มแล้วเนาะ หนึ่งทุ่มโอ้ยหลวงปู่ขึ้นกุฏแล้ววะ
เจ็ด
บอกหลวงปู่ขึ้นกุฏิแล้วไม่ต้องไปดอกวะ <laughs> อีพี่ก่อนนุ่นก่อนก่อนที่มาเอาหลวงปู่ก็ขึ้นกุฏก่อนบอกไม่ต้องมาดอกวะ
<laughs>
เดี๋ยวธรรมาคือต้องต้องไม่ให้เลยห้าโมงเย็น
แล้วมันน้องมะนาวก่อนเนี่ยน้อยก็ไม่
เนี่ยบอก
ให้มันเคยคุ้ม
เดี๋ยวหาโอกาสมาใหม่
รอเขาขออย่าไปใจร้อน ลองกูกลับเนี่ย
ถามว่าไปถาม ไปถามหลวงปู่ดู
ต้องถามอยู่เลยว่าวัดใหญ่ วัดใหญ่
สองโมงสี่สิบห้า
จากมันสูงเนี่ยมาขึ้น แน่นอนจริงว่ามีแต่แต่ละคนนี่มีแต่มัดเล็ก
เหลืออีกสิบห้านาทีนี่
เป็นหัวหน้าตำบลนี่หัวใหญ่นะคนสงครามเลย
เป้เป้เป้มีคนจะเหมาแล้วเป้นั่น
ไม่ต้องห่วงมีคนจองแล้ว
เนี่ย
นั่งเป่าแล้วเนี่ย
เนี่ยโอ้ เออเห็นผู้กองไปยืนฝั่งนั่นที่เหมาแล้ววะนั่น
เอาเหมาอะไร
ลอตเตอรี่ เซล
พระพระอามที่เมานี่
เซล เซลเซลผู้กองนะเห็นผู้กองไปยืน
ในโคราชกันเลย
พระอามหรือว่าผู้กองที่เมา
ผู้กองเห็นผู้กองไปยืนดูได้เซลผู้กอง
วันนี้วันรวยวันนี้วันรวย
อ่าวันนี้วันรวยใครจะรวยใครจะรวย
ใครที่รวยก่อนใครวันนี้
อืม
ฉันเลิกเรียนแล้วเนี่ย
อืม
รวยมันก็รวยมาทาง ตัวบางของข้าม ทางนี้
คนไหน เนี่ยปากดีเนี่ย
ตามมาสองงวดแล้วมางวดนี้มาอันหนึ่งเนี่ยเลขเก้าเก้า เนี่ยอันอันเก้าเก้านี่นะ
เก้าเก้า
ครับ
ดีไปไหนเนี่ย
มาอันเก้าเก้านี่ดิโอ้ยตายจริงเดี๋ยวเลย
เลขมันจะออกห้าหกห้าเก้าเก้า
เออ
นี่นะทะเบียนรถเก๋งเขานี่แหละ
เออ
ก็ยังว่า ตามมาสองสามงวดมางวดนี้มาอันเลยโอ้ย
เซ็งเถอะเนาะมา
ตำบลครับเขาเลยเลือกเป็นโรงพัก มีตำบล
ตีมันกัดเหรอวะ
ตอนผมไปยังไม่มีโรงพักนะ
หาโต๊ะนั่งเอาเองเด้อ
ยังใช่ของแถว
เลยนั่งรอเลยแป๊บเดียว เราพอฉันทำอะไร
เขาทำเทื่อแหละครับโรงพัก เออเหมือนมาเรื่องอะไรครับ
บ้านใกล้บ้านบ้าน
ไม่เจริญไม่เจริญ มีแต่อ้อยแล้ว
พี่ดมแกว่าแกจะไปไปกวนเราส่งวันไหน เออ
มันไปไหน
กวนมาหาหลวงพ่อฉันอยู่เลย
เขาซื้อแป้งสำเร็จรูปไหม
ทำเองแกแกไม่มีแรง จ้ะ ไอเมฆครับวันอาทิตย์ตอนเย็นจ้ะ
ครับเก่ง
ดู ดูอาการแกก่อน ค่ะ
ดีแล้วบอกแล้วเนาะกดแล้วนั่นแล้วไอ้เดี๋ยวเขาไป น้ำทำร้านได้งุ่นแล้ว
พี่บอกสางแล้วก็ทุกอย่างนี้จะ
ครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็ฝากไว้แค่นี้ฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลเลยครับ